สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
อาจารย์
สวัสดี
เอาเลขอาจารย์
ยา
ครับ
ยาก่อนมื้อนี้
นะครับโค้งสุดท้ายแล้ว มาตามโค้งสุดท้าย
มาตามเลขอาจารย์ยาก่อน
แล้ว
ครับโค้งสุดท้าย
จะตัดเชือกเลยครับ
ครับ
ฮะ
ตัดเชือกแล้ว
ตัดเชือก
ตัดเชือกยัง
แม่ตัดเชือกหรือบ่
โอ้
กิโล
มัดไว้เนาะ
อืม
โมเมนตัดเชือกมัดไว้
เชือกแล้ว
ครับ
สุดยอดอาจารย์ยา
ครับ
อาจารย์ยานะครับ มาแล้วนะครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วอาจารย์ยาคนเก่า
มาแล้ว คนเก่า
ถอดหมวกแล้วครับตอนนี้
ถอดหมวกก่อนครับมันร้อน
อยู่ไม่ได้แล้วอาการมันร้อน
ครับ
เป็นจังไดจะเพิ่งโชว์ตัวเลขฝันจังไดเอาฝันก่อน
ครับ ฝัน มือทุบนั่น แต่จันเล่นหนีทางแรก
อืม
คุยกันอยู่
อืม
บัดนี้แต่จันได้เพิ่นว่าเฮ็ดท่าทางบ่ดีเพิ่นถอย
อืม
ถอยออกแป๊บเดียวเพิ่นว่าหายวับ มันหายปั๊บบัดนี้แต่จันซาวได้แพร่ผืนหนึ่ง เอาของบ่ทัน มันแล่นไปลบอยู่มองห้องน้ำเพิ่นว่าแล่นลบอยู่มองห้องน้ำ เห็นอมอนั้นย่างไปอีก ไป เพิ่นลบไปตกมองลึกๆมองนั้นเพิ่นว่าเจ็บหัวเข่าเพิ่นคาดมาอยู่มองกกบกพุ่นแหละ
อืม
อันมองกกบก หมดจมว่าเจ็บหัวเข่าเจ็บหัวเข่า
อืม
บัดคืนที่สองมาเห็น เลี้ยงควายอยู่หมองนั้น บัดเห็นเลี้ยงควายโอ้มีแต่ควายงามๆดำๆควายตัวผู้งามตัวผู้ใหญ่น่ะงาม เลี้ยงหลายตัวแหละอุ้ยดำพุดเนาะอยู่น้ำทงน้ำตะปองมันน่ะติดหลัดยางน่ะ ผมว่า มีแต่ควายงามเนาะตาควายตาอุ้ยมีแต่ควายงามเนี่ยว่า เราเลี้ยงไว้
อาจารย์บอกอย่างนี้เนี่ยอาจารย์
วันนี้ก็ ฮะ
มันเสียงมันรถมันดังบอก
มีแต่คุยงาม
บ่
บอกแห้งๆเนี่ย
มีแต่ควายงาม
ๆเออ
เพิ่นว่าควายตามีแต่ควายงามแหละ บ่มีตัวขี้ลายดอกเบิ่งเพิ่นว่าตัวผู้เนี่ยก็งามกว่าหมู่เนาะใหญ่ดิดำปึ๊ดปานกระทิงดิ
อืม อืม
ว่าอู้ควายตาตัวนี้งามเนาะปานกระทิงเลย บัดนี้เพราะว่าไปมา ไปมาบัดนี้ตา งวดนี้ได้เลขหยัง บอกลูกหลานแหน่
อืม
เพิ่นก็บอกว่า072
อืม
เพิ่นว่า2โต16
อืม
2โต16 3โต072
ครับ อืม
โตเก่าๆ
ตัวเก่า
ให้ตัวเก่าอีก
ตัวเก่า
เพิ่นว่าโตเก่า
แล้วนี่
อืม
72ว่าโตเก่า
อืม
ว่าสิออกบ่ตาเอ้ยข่อยใจให้แห้งเพิ่นว่า สิให้ออกอีกดีว่าบ่ให้ออก7งวดเพิ่นว่า
โอ้
มันว่าอย่างนี้เลยบอก
ว่าจังซี่เลย
อืมโมโหแห้งเนาะ
ว่าอู้
โมโหแห้ง
ตานี่
โมแห้ง ใจหายแห้งดิ
อืม อืม
ใจหายแห้ง
ตาหยังเกาะตาเซ่
ตาจัน
บอกเฮ้ยตาจัน
ตาจัน
โอ้ตาจัน
ตาจัน
จันสมัยจะหายแห้งแท้เนาะ
แต่ตาซี่กับยายมีมัน อยู่นี่ติ
อยู่หม้องใด
นั่งอยู่
อืม
มันมี มองนั้นมันมีอันโคนใหม่มองกลางๆเนี่ยมันนั่งอยู่สองคน
นั่งอยู่ข้างขอนไม้
นั่งคุยกันอยู่สองคนนี่มองกลางๆนี่
หม้องห้องน้ำนั่นบ่ อ๋อ
มันมีคนใหม่
กลางสวนเลย
วันนี้ว่าวิ คือมีคนใหม่อยู่ตรงนั้น แต่ว่าข่อยบ่มีนะคนใหม่ของนั้นเห็นยายมีนั่งอยู่ข่อยก็นั่งคุยกันทางปูนแน่แน่มาทางนี้แน่ เพิ่นถามว่าตาเฒ่าสองเฒ่ามันเฮ็ดหยังอยู่โอ้ยมันนั่งคุยกันเล่นติเพิ่นว่า
อืม
ตาเลี้ยงควายแล้วก็พวกเขาก็นั่งอยู่ซื่อๆ
อ๋อ
ผัดกันเลี้ยงเด้
ว่าพูดถึงนี่ตาจันเลี้ยงควายอยู่
เลี้ยงควาย
แต่ว่ายายมีกับตาเซ่นี่นั่งจีบกันอยู่
ยายมีนั่งอยู่ นั่งอยู่ นั่งคุยกันอยู่
ว่า
นั่งคุยกัน
หยอกกันเล่นน่ะเนาะนั่งคุย
คุยกัน
คิดว่าจะจีบกันอยู่
หัวกันเล่นพอดี
เออ
ใช้ตัวเลขอาจารย์ย่าที่เขียนไว้ดับไปครับ
เห็นไว้แล้ว
เอาเส้นไว้
อ๋อ
ครับ
เตรียมจดเตรียมแคปเด้อพี่น้อง
แคปหน้าจอ
อาจารย์ยา
โอ้มันคือจังอยู่ได้ถือน้ำฝนตลอด
เด้อนะ
เป
บัดนี้
ยา
ิดเลขออกจึง
บาเนี่ย
เก้าเก้า
ครึ่ง
แดงจึงครึ่งเลยนะเนี่ย
แดงจึงครึ่งได้ครับพี่น้อง
อือหือ
แคปเด้อพี่น้องแคป
อาจารย์ยามีตัวใดแน่บอกแน่
ไล่ฟัง
ครับ
มักตัวใดจังใด
มันจัดให้หมดเรียบร้อยแล้ว
นี่มักตัวนี้ครับนี่ นี่
เลขเก่า
บ่
เกาครับนี่
072เนี่ยนะ
072
ตัวสองโตให้16
โอ้ยเลข สองตัวให้16
ครับ
วงกลมนี่บ่เลขที่เด็ดอาจารย์ยา
ครับครับทีเด็ด
เอาตัวแรกนี่มาจากใดอาจารย์ยานั่นตัวเลขแรกนี่
ตัวนี้
สามตัวครับผม
อันนี้ น้ำหลักกิโลครับนี่ผมตัดให้
อ๋อเลขหลัก
07
ครับ
กิโล
097
ครับ
อาจารย์ยา
แล้วก็เลขสามเด้
เอา
นี่คือกันครับ
318
31318มาใส่ครับ
ผมจับให้ครับในหลักกิโลครับ
จับให้ในหลักกิโล
ครับ ครับตัวเขาจับไม่ถูก
อาจารย์
ผมจับให้
แปะไว้ตรงบ้านอะไรนะครับมันก็จะชัดนั่นละครับ
เออ
แล้วก็เลข072นี่เด้
072ตาจันบอกครับ
เลขตาจันบอก 072
ครับฝันตาจันบอก
เพิ่นบอกจังไหนนะตาจันเพิ่นบอก จัง
072
เพิ่น
บอกตัวเลขเลยเพราะว่าถามเลข
บอกตัวเลขเลยบอก
บอกตัวเลขเลย
โอ้
สองตัวยังไงตา 16ครับ
16
ที่วงกลมเนาะ
ครับที่วงกลม
072กับ
พอใจศาลที่ทำให้กับเป็นไงบ้าง
ครับพอใจครับพอใจ
ทำศาลแล้วเขา มาฝันดีใจไหมเพิ่นดีใจบ่
ยังบ่ได้ฝันเลย
ตั้งแต่ทำศาลมา
ครับ ยังบ่ฝัน
ยังบ่ฝัน
เพิ่นสิว่า วังหนึ่งสุ่มมาทางใดมาทางภาคใต้บ่ ทางภาคใต้เพิ่นว่าได้ซื้อหัวหมูมาเสร็จ ตอนมื้อนั้นนะมื้อสิขึ้นศาลน่ะ จักขึ้นมื้อใดบ่ฮู้ยังบ่ได้เบิ่งมื้อเอา เบิ่งก่อน
อันนี้ฝันนี่ฝันก้อน สร้างศาลแม่นบ่
ฝันก่อนฝันโดนแล้วเนาะอาจารย์สมุทร
อืม
ฝันโดนแล้ว
ฝันตั้งแต่ก่อนเนาะ ฝันแต่โดนแล้ว
ครับ
ฝันใหม่บ่มีติ
หลั งสองมือ ฝันเลยหลังสองมือ
หลังสองมื้อ ศาลนี่ขึ้นตั้งเสาเอกเมื่อ
ฟันต้องงวด
ตรงงวด
วานนี่เนาะ
สองมือนะ
กำลังสร้างอยู่
พอทุบแล้วอยู่สองมือฝัน อย่างสี่เองคันสิฝันน่ะสองมือฝันเลยคันบ่ฝันก็บ่ฝันเลยเด้ จังซั่น
ถ้าแม่นฝันต้องวันนี้ เลขจะเข้ามาของตายานี่
เขา
จะแม่นเด้
แม่นเลย
งวดที่แล้วตายาให้72นี่เนาะ
72
แม่น
72 กับ
72
ตัวใดอีกล่ะ
ลืมแล้ว
งวดที่แล้วให้บ่หลายตัวเด้
อยู่หม้องไหนหรอก
227บ่
อยู่นำนี่บ่
โอ้โฉนดเล่าลายตัวนี้
หายหมดเลย
งวดที่แล้วหายแล้ว
เออนี่
เออนี่
นี่เด้นี่
นั่นเด้
นี่แหละ 27
ตัวเน้นบ่ให้75 มันบ่
7750
750
ออก75 ครับนี่
ตัวนี้เรา72เอา
นี่อัน
โอ้อันเก่า7
งวดที่ผ่านมาเนาะให้27
27ก็มีนี่
นั่นเขาที่บริจาคไปถ่ายคลิปลงคลิปบอก
ออก 75 ส่วน
เอาเดี๋ยวครับเดี๋ยว ของอาจารย์ยานี่
เก่า งวดที่วันที่ 16 มิถุนายน
คืออันตัวเก่าเด้อ
อันเก่า
2566ที่ผ่านมาเนาะ
ครับพี่น้องตามตัวเก่าก็ได้นะครับนี่
ตัวเก่าก็มีหลายนะ
นะครับอันเก่าก็ตามได้
ยังมาทันออกเนาะ
ลองตามเบิ่งนะครับเนาะอันนี้คือของอันเก่าเด้อนี่
หลักกิโลด้วยนั่นเอา
ครับ
วันที่ 1 กรกฎาคม
ครั้งหนึ่งงวด
2566เด้อบาท
ตัวไม้ตัวนี้ครับนี่
ตัวไม่ตัวนี้เนาะ
ชอบจริงๆ
มักชอบจริงๆชอบที่สุด
ออกแท้แน่นอน
ชอบจริงๆ 16
ครับ
ตัวไหน
16ตัวนี้16ครับ
16
ครับ
16 16
ครับ
มีตัวใดแน่น่ะสองตัวน่ะมี50 16
50 16 18 72
18
72
ครับ
อ๋ออยู่ฝั่งนี้เนาะ
ชอบที่สุดวงกลม 16
ครับ 16
3 ตัว
3 ตัวมี097
0
0 0 0 7
318
เออ
072
072
มี
วงกลมให้ 072
318ด้วย 072แล้วก็
พี่น้อง
อาจารย์ยาฝันต่องวดนะครับเนาะ
097 อาจารย์
ครับ
กันยา
นะครับฝันว่าตาเสยายมีศูนย์แห้งเด้
ครับ แต่
ศูนย์แห้ง
แม่นบ่
ศูนย์แห่งตาจันครับ
ตาจันบ่
ครับ
ตาจันเพิ่นศูนย์แห้ง
ครับ
เพิ่นคือศูนย์เฮ็ดอีหยัง
เขาทุบศาลเขาดิ
โอ
ทุบเพื่อนเขาอยู่เนาะบ่มีหมองเศร้า
้ฝันเพราะว่า ศูนย์ในคนมาทุบศาล
ครับ
เนาะบ่เข้าฝันว่าสิไปหักคอคนทุบศาลบ่
มีหมองอยู่ บ่
ฮะ
เพิ่นใจบุญเนาะ
คนใจบุญบ่
บ่ คนใจบุญเนาะ
เพิ่นบ่ทำดอก
อ๋อ
คนถือศีลถือธรรมอย่างนั้นแหละ
เด้
คือศีลธรรม
ครับ
เพิ่นบ่ไปทำไร
บ่ไปทำลายไผ
คืนบ่แก้แค้น
ครับ
แต่ว่าที่แก้แค้นคืนโดย
อโหสิกรรมติ
โอโหสิกรรม
ให้เลขนี่ละ
อโหสิกรรมเนี่ยเนาะ
เสร็จแล้วที่ วาสนา <laughs> โอ้วาสนาอีหยังบุ
คุณ
ญวาสนา
ค่ะ
แล้วก็บุญกรรม
บุญกรรม
ทุบได้ก็สร้างได้เนาะ
ครับ
ไปเฮ็ดจังไดก็ได้จังซั่นแม่นบ่
ครับ
โอ้ยไปเฮ็ดบ่ดีก็ได้บ่ดี
ครับ
ไปทำดีก็ได้ดี
ใครทำดีก็ได้ดี
ครับถ้าไปมาดีก็ตาเสตาจันจะให้โชคแม่นบ่
ครับ ครับ
เอา
แม่นแหละ
ลองเบิ่งนะครับงวดนี้
ครับ
ครับอาจารย์ยาให้แล้ว
ฝากอะไร FC สักหน่อยไหมตาย่า มีอะไรจะฝาก FC ไหม
ช่วย อะไร
สร้างศาล
สร้าง
สร้างศาลนะครับที่โอน
ให้
เงินมาให้
ปัจจัย
เงินมาให้เนาะ
นะครับ
ปิดบัญชียังตอนนี้
ตอนนี้ปิดแล้วครับ
ปิดแล้ว
ครับ
ปิดเรียบร้อยแล้ว
ปิดรับเนาะ
ครับ
ปิดรับแล้วเพราะว่า
ปิดแล้ว
ยอดท้ายสุดอะไรนะ
พอแล้ว
ยอดแสนเท่าไหร่หรอก
ไม่ท้ายสุด187ถ้าจำไม่ผิดนะ
187
ท้าย 187
ใช่แหละ ท้าย 187
ท้าย 187
ครับ
โอ้
คร
ครับสวัสัดี
บ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ